ก็สวัสดีทุกคนนะอยู่ผมReLuchanคนเดิมนะครับตอนนี้อยู่ในเกม Lost Saga Origin ครับผม ซึ่งวันนี้มันจะมาไม่ใช่เล่นนะมาแนะนำตัวละครที่คุณต้องมีนะครับ เป็นตัว normal นะตอนแรกเลยนะฮะผมจะแยกต่อไปเป็นพวก class rare แล้วก็อะไรเนาะ unique อะไรประมาณนี้ครับประมาณสามคลาสนะครับ ซึ่งผมจะไม่รวมกับตัวไอดอลเพราะว่ามันมันมีน้อยนะฮะ ไปผมไปเลยครับไป let's go ครับผมมาฮะตัวแรกนะครับผมเป็นตัว Neo นะครับนะ ซึ่งเป็นตัวที่ฮิตติด meta ตลอดกาลของอินโดนะครับซึ่ง nerf แล้ว nerf อีกก็ไม่เป็นผลกับเขาเขาก็ยังเล่นได้เสมอ nerf มากี่ทีก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมนะฮะ ซึ่ง combo ของเขาก็ง่ายๆผม simple มาก แล้วก็กด S ครับผมนะประมาณนี้เนาะ <laughs> ก็รหัสพอควรฮะ ซึ่งเซตที่ผมจะใส่นะครับที่ที่ฮิตกันก็คือเป็นประมาณนี้เนาะ <laughs> ประมาณนี้แหละฮะ <laughs> ก็จะเป็นเสื้ออาคานิหมวกมาเคเทียแล้วก็หลังลิชนะครับผมหลังลิชที่เป็นหลัง unique เนาะนะฮะของผลลัพธ์ที่มันได้มาเป็นยังไงฮะไป let's go ฮะ นี่ฮะ ก็ครึ่งหลอดเลยนะครับนี่ไม่รวมกับอัปเกรดนะ ตัวต่อไปครับไป let's go ผมตัวต่อไปครับมวยไทยมวยไทยเอาไว้เอาไว้เอ่อทำ air combo นะครับเวลาเราใช้เสื้อ stun หรืออะไรสักอย่างนะแบบต่อ combo ได้กับอากาศนะผมอย่างเช่นประมาณนี้ฮะ นี่ฮะประมาณนี้เนาะนะซึ่งถ้าเราใส่ของที่ไป combo อย่างเช่นหลังของ Master Panda นะหรือว่า Kung Fu Panda นะฮะแล้วก็ใส่เสื้อ Impact นะครับผม แล้วก็บวก Musketeer ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ ตัวต่อไปครับซาลาดินนะฮะหรือว่า Desert Raider นะฮะซึ่งเป็นตัวเอาไว้ให้สำหรับพวกเล่น swap นะฮะ swapper อะไรอย่างงี้นะก็จะได้ combo ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะฮะ ที่ไม่มีแบบใช้แบบ swapper นะฮะ
You tell me that you do. Dirty, dirty boy. You know everyone is talking on the scene. I hear them whispering about the places that you've been and how you don't know how to keep your business clean.
นะก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> เป็นตัวฮิตเป็นตัว normal ที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู combo swapper นะฮะที่เขาใช้กันนะครับผมไป let's go ผมใน ไอ ดี ผมเองนะฮะไป
Okay.
ตัวต่อมาฮะ Arrow Knight ฮะซึ่งมันก็ไม่ได้มีประโยชน์มากถ้าเกิดถ้าเราไม่ได้ Evo นะซึ่งความสามารถของ Evo มันเนี่ยเวลาเรากันใช่ป่ะศัตรูเราตีประมาณนี้นะ มันจะเป็นการ parry นะผมถามว่ามันดีไหมก็ดีนะฮะ นี่ฮะประมาณนี้ฮะเวลาผมทำอย่างนี้นะ ซึ่งเราสามารถทำได้เวลาเราโดนพวกตัวตีเร็วแบบเช่นแบบจีนซาซิมุเนี่ยมันจะ combo เราใช่ป่ะแล้วกดกันแม่งเลยนะซึ่งซึ่งหน้านะฮะแล้วก็ dash สวนไปประมาณนี้เนาะซึ่งมันก็ยากไหมก็มันก็พอนึงอะถ้าเกิดเราไม่ได้เซียนแบบเคาน์เตอร์นะมันจะติด ติด reflex มันเราทำได้สองอย่างฮะแบบใช้ parry นะฮะ หรือจะวิ่งก็ได้ หรือจะวิ่งก็ได้ประมาณนี้เนาะถ้าเราถ้าเขาถ้าเราตีทันนะฮะก็ประมาณมีไปมันมีก็มีแค่นี้แหละฮะ Arrow Knight นะฮะไปตัวต่อไปครับผม ต่อไปครับเอ่อ Treasure Hunter นะครับ ซึ่งมันก็เป็นตัว combo แบบ instant combo อะไรอย่างงี้เนาะแบบตีแรงๆอะไรอย่างงี้นะครับซึ่งถามว่ามันโอเคไหมก็โอเคผมเป็นถ้าเกิด Evo เนาะมันเอาไว้ combo กับพวกเกียร์นะครับประมาณประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะฮะหรืออย่างงี้ก็ได้ฮะเดี๋ยว ตีค้างฮะ นี่ฮะถ้าเราอัพถ้าเกิดเราอัพลูกซองแบบ Attack แรงๆนะครับก็จะสามารถทำได้ดีมากเลยนะฮะตัวต่อไปครับผมไป ตัวต่อไปครับทหาร B ครับผมซึ่งเป็นตัวไว combo นะฮะถ้าเกิดเรา Evo แล้วนะฮะซึ่งปืนของมันเนี่ยมัน Evo เนี่ยมันจะเพิ่ม damage ขึ้นมานะฮะแต่ว่าเอาไว้เล่นทีมได้ไหมก็ไม่เชิงอะแต่ว่าเอาไว้ combo ซะมากกว่านะครับประมาณนี้ ก็ประมาณนี้เนาะทหาร B นะฮะไปตัวต่อไปครับผมตัวต่อไปครับเอ่อคาร์บอยนะฮะ ซึ่งตัวคาร์บอยเนี่ยเอาไว้ซ้ำพื้นซะมากกว่านะครับถ้าเราถ้าเกิดคนเซียนๆเนี่ยมันจะสามารถยิงสามนัดแล้วติดพื้นตลอดเลยครับเช่นประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคาร์บอยนะฮะ ไปตัวต่อไปครับผมตัวต่อไปฮะเอ่อ Heavy Crusher นะฮะตัวนี้เนี่ยเอาไว้ทำ combo กับกำวังนะครับมันก็จะออกมาประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Heavy Crusher กับกอนวังนะฮะ <laughs> ไปตัวต่อไปครับผมตัวต่อไปฮะเอ่อเป็น Doctor Spider นะครับผมซึ่งตัวนี้เอาไว้เล่นทีมส่วนใหญ่นะฮะแต่ว่าระวังพาร์ติออดดีๆว่ามันจริงทีเดียวมันก็สวนได้ครับชาร์จยางก่อนฮะ นี่ฮะมันจะออกมาประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเวลาเล่นเนี่ยอย่างนี้ครับผม ก็ gameplay ก็ประมาณนี้กับสไปเดอร์นะฮะ ก็ประมาณนี้มันก็เป็นตัวป่วนดีๆก็ตัวต่อไปผมไปตัวต่อไปฮะอ่าหมออาครับผมซึ่งมันเป็นตัวเอาไว้ sup ซะมากกว่าเวลาเรา heal เพื่อนนะฮะตัวมันเนี่ยสามารถ heal ได้ทั้งเลือด heal ได้ทั้ง skill นะผมแต่มันมันแค่ระยะสั้นๆนะถ้าเกิดเรา heal ให้เพื่อนมันจะอยู่ได้นานประมาณสักสิบยี่สิบวิประมาณนี้นะฮะผมไม่แน่ใจ นะฮะแต่ตัวต่อไปผมตัวต่อไปฮะอ่าปาปารัสซี่ครับผมตัวมันเนี่ยมันดีนะครับสำหรับพวกที่ combo ใช้ timing นะครับมันก็จะออกประมาณนี้นะฮะ กาดดีๆฮะต้องกาดดีๆ อ่านี่ฮะ เอส ดี ของมันเนี่ยมีประโยชน์ฮะมันเอาไว้ถ่วงเวลานะครับของ Dead Time นะฮะถ้าเกิดเรายิงดีๆแล้วโดนนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะปาปารัสซี่นะฮะ ตัวต่อไปครับตัวต่อไปฮะพาทิออนครับผมซึ่งเป็นตัวต่อต้านต่อต้านอากาศยานเวลาเรายิงไปเนี่ย เขาจะติดสถานะอ่า skill broken อะไรประมาณนี้นะฮะก็เป็นตัว sup ทีมได้ดีประมาณหนึ่งนะฮะต่อไปพวกต่อต้านอากาศยานเหมือนที่ผมพูดไปนะครับอย่างเช่นตัว Doctor Spider อย่างเงี้ยที่ผมยกตัวอย่างไปนะครับผมไปตัวต่อไปครับผมตัวต่อไปฮะ Red Hood ครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเอาไว้ combo นะฮะซะส่วนใหญ่ Infinity ของมันด้วยนะครับมันทำง่ายมากเดี๋ยวทำให้ดูนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ Red Riding Hood นะฮะ หรือตรงนั้นบอกแดงนะครับไปตัวต่อไปครับตัวต่อไปฮะไม่ใช่ที่ไหนไกลฮะเป็นตัว Running Mate ครับนั่นเองฮะผมจะไม่อวยนะอันนี้ผมจะไม่อวยนะเพราะผมเป็นเล่นตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับผมผมจะไม่อวยแล้วกันนะฮะความสามารถมันเนี่ย ก็ เอส ดี มันอ่ะมันจะสามารถตัดพวก skill ทุกอย่างได้ฮะแต่จะเป็นยกเว้นพวกหัวหัว Angelic นะฮะเป็นวงแหวนนั่นแหละฮะที่เป็น evo ได้นะครับกับอ่าถ้าจำไม่ผิดนะหมวกของ Gardener นะครับมันจะตัดไม่ได้นะผมถ้าเขาติดสถานะไปแล้วนะฮะติดสถานะอมตะนะครับผมนะแต่อย่างอื่นเนี่ยอย่างเช่นหมวก Sapper เงี้ยมันยังตัดได้ครับผมทุกอย่างนะฮะถ้าเกิดเรา evo ไปทั้งหมดขั้นที่สุดท้ายนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ Running Mate นะฮะ แค่ผมแค่หยิบมาเพราะ เอส ดี มันตัด skill ได้แค่นั้นก็พอแล้วฮะ <laughs> ตอนที่ผมคิดตอนแรกๆผมเล่นนะฮะไปตัวต่อไปครับผมตัวต่อไปฮะอ่าเป็นมาเฟียอีโบนะครับผมซึ่งมันเอาไว้ตัดอย่างเดียวฮะอย่างเช่นเอาไว้รบกวนพวกเกียร์อะไรเงี้ยอ่ะ ก็อย่างเงี้ย gameplay ก็ง่ายๆฮะ dash อย่างเดียวฮะ ยิง dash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  อะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าเราใส่หมวกของลูซิเฟอร์ด้วยก็โอเคได้ฮะมันจะตัดเลือดทั้งที่กันได้ครับผมซึ่งน่ารำคาญไหมก็น่ารำคาญอยู่พอสมควรนะก็ประมาณนี้ฮะสำหรับมาเฟียนะฮะตัวต่อไปครับผมตัวต่อไปฮะไทม์เกตครับผมซึ่งไทม์เกตเนี่ยเห็นตอนยังไงวะตอนที่ผมเห็นเนี่ยมันจะเอาไว้เก็บหนอนซะส่วนใหญ่นะฮะเขาจะเก็บเกตแล้วเขาก็จะยืนนิ่งนะเก็บเกตไปเรื่อยแล้วเขาจะเวลาศัตรูโดนมัดเนี่ยเขาจะทำอย่างนี้ฮะ ลากไปลงเหวอย่างนี้เลยผม <laughs> warp ไปเลยนะฮะเอาไว้เก็บหนอนนะฮะหรือว่าหรือว่าจะเก็บหนอนแบบไม่ต้องไม่ต้องไฟฮาก็ให้กด เอส ดี มันก็จะลงไปเลยนะฮะประมาณนี้เนาะแต่อย่าไปใช้กับพวกที่มีเลือดเยอะนะอย่างหรือว่ายังไม่ตายนะเพราะว่าไม่ชัวร์มันจะเสีย skill แบบเปลืองเปล่านะฮะ แนะนำให้ใช้กับพวกที่เป็นตัวหนอนดีกว่านะครับส่วนเรื่อง skill มันเนี่ยหมวกกระหลังอ่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วฮะส่วนเสื้อเนี่ยเอาไว้ตัวของนั้นเราสามารถเสกออกมาได้ นะฮะเสกแล้วเก็บหมวกไปเลยอย่างนี้เนาะอ่ะหมวกมันเนี่ยเวลาเราโดนตีอะไรเงี้ย ใช้ เขาจะตีเราไม่ได้ในระยะสั้นๆนะระยะสั้นๆนะฮะใช้อากาศได้ผม เรามาใช้การอากาศได้นะครับส่วนเรื่องหลังเนี่ยมันเอาไว้ตัดพวกเอ่อพวกที่อยู่กับอากาศหรือว่าอยู่ระยะไกลนะครับหรือว่ารี skill อะไรประมาณนี้เนาะรี skill รีเลือดถ้าเขาใช้หมออาอะไรเงี้ยตัดแม่งเลยนะตัดได้หมดทุกอย่างฮะตัดปุ๊บตัดฮิวเลยเลยนะฮะก็มีประโยชน์อยู่นะฮะ ถึงจะไม่มี damage เอาเวลาเพื่อนก็ได้ฮะกลางอากาศเนี่ยเวลาใช้หลังหลังกระเป๋าจำชื่อไม่ได้ฮะหลังกระเป๋านะฮะเราสามารถจิ้มลงมาได้ฮะแล้วติดฟอร์แบบเจ็บมากนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับสำหรับทำเกียร์นะฮะตัวต่อไปฮะเป็น Space Trooper นะฮะซึ่งเอาไว้เป็นตัวยิงนะฮะ combo ยิงนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ประมาณนี้สำหรับตัว Space Trooper นะฮะมันก็มีแค่นี้แหละครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำตัว normal นะฮะ ใน Lost Saga Origin ครับผมซึ่งหมายว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์กับพวกคุณก็ได้นะครับผม นะใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมหรือว่าอะไรก็สามารถพิมพ์ในเมนต์ได้เดี๋ยวผมจะมาตอบทีหลังนะฮะแต่อาจจะนานหน่อยเพราะว่าผมไม่ค่อยเช็คมาเข้าดูในนี้เท่าไหร่นะฮะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม see you on the next content นะฮะ บ๊ายบายครับผม